ขออนุญาตเริ่มเลยกับพื้นฐานฮวงจุ้ยดาว 9 ยุคตอนที่ 1 วันนี้ผมจะมาสอนความลับของพลังงาน ฟังแล้วตื่นเต้นไหมเฮ้ยความลับอะไรวะไอ้คำว่าความลับเนี่ยฟังทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยไม่รู้ทำไมแล้วก็ไอ้พลังงานเนี่ยมันยังไงนะอย่าคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นซินแสเป็นฮวงจุ้ยสายวิทยาศาสตร์สายพลังงาน ผมจะไม่ค่อยสอนอะไรใครเรื่องที่มันอธิบายไม่ได้ที่มันงมงายเกินไปนะมันต้องมีหลักพลังงานเป็นหลักนะครับจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังว่าหลักพลังงานของมันเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องหลักของพลังงานวันนี้ขอพูดถึงเรื่องลี้ลับก่อนดีไหมเปิดเรื่องด้วยเรื่องลี้ลับเลยนะครับก็คือว่าวิชานี้มันมาจากไหนที่มาของไอ้วิชาดาวเก้ายุคเนี่ยมันมายังไงนะครับคือก่อนที่เราจะเข้าใจอะไรก็ได้นะครับก่อนที่จะเข้าใจอะไรอย่างถ่องแท้จริงๆเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยที่ต้องรู้ที่มาที่ไป และต้องวิเคราะห์ด้วยนะว่ามัน make sense แค่ไหน ผมให้คุณดูรูปนี้รูปหนึ่งนะครับเป็นรูปวาดจีนนะโบราณโบราณนิดนึงผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ได้วาดเองแล้วก็ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของผมนะขอขอบคุณเจ้าของภาพผมไม่รู้ใครเป็นเจ้าของภาพเหมือนกันนะแต่ว่าภาพนี้เป็นภาพที่อธิบายได้ค่อนข้างดีที่มาของดาว 9 ยุคเนี่ยมันมาจากภาพนี้เลยครับเขาเรียกว่าผังหลอสู่มีซินแสท่านหนึ่งนะจะเรียกว่าเป็นผู้ให้กำเนิดวิชาดาว 9 ยุคเลยก็ว่าได้เป็นคนจีนแน่นอนไม่สามารถบอกได้ว่านานเท่าไหร่แต่ก็หลายพันปีแน่ๆเขาเล่ามาว่าครั้งหนึ่งเขาไปนั่งอยู่ที่แม่น้ำสายหนึ่งนะครับชื่อว่าแม่น้ำหลอและเขาก็เห็นเต่าวิเศษเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากน้ำหันหัวไปทางทิศใต้ครับและบนหลังเต่าบนกระดองเต่าเนี่ยเขาเห็นไอ้จุดรูปนี้บนกระดองเต่าเขาก็เลยศึกษาและก็จำมาได้เขาบอกว่านี่คือที่มาที่ไปของวิชาดาว 9 ยุคนะจุดเริ่มต้นก็คือเขาเห็นว่าบนกระดองเต่าทั้ง 8 ทิศเนี่ยทั้ง 8 มุมของเขาเนี่ยมันมีจุดบนกระดองที่เลขที่แตกต่างกันโดยจุดด้านบนมี 9 จุดจุดด้านล่างมี 1 จุดจุดด้านขวามีทั้งหมด 7 จุดจุดด้านซ้ายมี 3 จุดจุดด้านเฉียงมี 6 ด้านนี้มี 4 ด้านนี้มี 2 ด้านนี้มี 8 และตรงกลางเนี่ยมี 5 จุดนี่คือเรื่องเล่านะเรื่องเล่าและเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นสารจากเทพเจ้า ส่งมาให้เขาว่านี่คือหลักการวางฮวงจุ้ยด้วยสายหนึ่งแล้วกันนะเขาเรียกสายนี้ว่าประมาณว่าเป็นหนึ่งในวิชาของสายซำง้วนเหี่ยงคงปวยแซและก็เลยเกิดเป็นวิธีวิชาฮวงจุ้ยขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาจุดพวกนี้มาอธิบายให้ฟังกันฟังดูมันก็ไม่น่าจะ make sense เท่าไหร่เนาะฟังดูมันก็ไม่น่าจะมีเต่าเป็นเทพเจ้าเต่าอะไรพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับแต่ผมเชื่อว่าผมคิดว่านะซินแสท่านนี้เขาคิดค้นวิชานี้ขึ้นมาแต่ว่าถ้าบอกว่าฉันคิดค้นมันไม่ค่อยน่าเชื่อใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าโอ้โหมีสารจากเทพเจ้าส่งมามันฟังดูเฮ้ยน่าเชื่อกว่าเว้ยอะไรเงี้ยนะครับคำว่าหลอซูเนี่ยนะครับหลอก็คือแม่น้ำหลอนะเป็นแม่น้ำสายหนึ่งในประเทศจีนเนาะและซูเนี่ยมันถ้าแปลออกมามันแปลว่าตัวเลขก็คือเป็นตัวเลขจากแม่น้ำหลอใช้คำนี้แล้วกันซึ่งมันมีการกำหนดออกมาทั้ง 8 ทิศแต่แล้วถ้ารวมตรงกลางด้วยก็เป็น 9 ทิศว่ามีตัวเลขที่มัน fix เอาไว้อยู่แล้วซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับมันเป็นผังประเภทหนึ่งของจีนเขาเราเลยเรียกผังหลอ ซูนี่คือวิธีมาที่ไป เราจะเรียกผังหลังฟ้าก็ได้นะ เป็นชื่อเรียกชื่อหนึ่งนะตัวเลขนั้นเป็นแบบนี้ครับ หลังเต่าด้านบนเนี่ยเป็นเลข 9 ด้านล่างเป็นเลข 1 ตรงกลางเป็นเลข 5 ซ้ายขวาเฉียงเฉียงต่างๆ เป็นเลขทั้งหลายเหล่านี้ และไอ้ตัวเลขนี้มันสำคัญยังไงครับ มันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นแผ่นปากั้วของวิชานี้เป็นแก่นของวิชานี้นั่นเอง และมันเป็นแก่นยังไงคะอาจารย์ คืออย่างนี้ครับในอดีตมันไม่ได้มีตัวเลขอาราบิกเนาะใช่ไหมเขาก็ใช้เป็นเม็ดเม็ดกลมๆนั่นแหละ แต่อันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเลขอาราบิกเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือไอ้ผังเนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้ครับ คุณสังเกตดูนะผังนี้เกิดอะไรขึ้น คุณลองเอาตัวเลข 3 ตัวเนี่ยแนวตั้งก่อนก็ได้ บวกกันได้เท่าไหร่ฮะ15ไหมลองบวกแถวนี้ดู แถวขวาดูบวกกันได้เท่าไหร่ฮะ15นะครับ ลองบวกแถวนี้ดู 15ไหมลองบวกแนวนอนดูบ้าง บวกได้เท่าไหร่ครับ15ไหมลองบวกแนวนอนแถว2ได้เท่าไหร่ฮะ ก็ 15 ลองบวกแนวนอนแถว3ดูครับ ก็ 15ยังไม่พอนะครับ ลองบวกแนวทะแยงดูได้เท่าไหร่ครับ แล้วบวกแนวทะแยงฝั่งนี้ดูได้เท่าไหร่ครับ15หมดเลย นี่คือสิ่งที่คนจีนคิดค้นได้มาเป็นพันๆปีแล้วนะ มันเป็นตารางเกมที่เราอาจจะเคยเล่นวัยเด็กนะครับ แต่จริงๆมันก็มาจากผังนี้นั่นแหละ แล้วตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มีความหมายเขาบอกก็คือมันเป็นความสมดุล คือแปลว่าอะไร มองจากทุกทิศทางเลย มันได้ 15 หมดเลย นั่นมันเลยแปลว่าเป็นตารางแห่งความสมดุล ซึ่งเขาเอาตารางนี่แหละมาเป็นตัวตั้งในการจัดวางฮวงจุ้ย จริงๆตัวเลขนี้คุณเคยเห็นบ่อยมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าคุณเห็นที่ไหนบ่อย คุณอาจจะเห็นที่นี่บ่อยครับนี่ ลองดูดิอ่ะ9บวก1ได้10ตรงกลางเป็นเลข5จำได้ไหมก็เลยเป็น15เห็นไหม7 3บวกกันได้15นี่แหละครับมันคือผังนี้นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นผังนี้นะเราจะเรียกผังนี้ว่าผังหลังฟ้าหรือผังหลอซูนั่นเองที่มาที่ไปมาจากจุดนี้นะครับดังนั้นเห็นไหมว่าอันนี้ไม่ใช่ยันนะเราเข้าใจผิดกันไปเยอะมากเลยว่าอันนี้เป็นโอ้โหอาจารย์เราติดตรงนี้ไปแล้วผีจะไม่เข้าบ้านไม่ใช่นะครับจริงๆสัญลักษณ์ตรงนี้มีความหมายเดียวเลยความหมายนั้นคือความสมดุล equivalent นะครับหรือ balancing ก็ได้ดังนั้นซินแสเนี่ยเวลาที่คิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะแก้ปัญหาให้คุณยังไงเขาจะบอกให้คุณติดไอ้ผังนี้เพราะจะช่วยปรับความร้ายตรงนั้นให้เข้าสู่ความสมดุลซึ่งฟังดูแล้วมันไม่น่าจะได้ผลนะครับมันไม่น่าจะเกี่ยวดังนั้นผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อวิธีแก้โดยการเอาผังนี้ไปติดที่ไหนก็ตามแล้วบอกว่าเรื่องร้ายจะหายไปมันจะได้ผลมันไม่ได้น่าจะเกี่ยวอะไรผังนี้เป็นแค่ปริศนาเป็นผังที่เป็นปรัชญาให้เราเข้าใจความสมดุลของโลกนี้ธรรมชาตินี้นั่นเองนะครับและเราควรจัดฮวงจุ้ยให้สอดคล้องกับผังนี้ถึงจะได้ความสมดุลและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ความสมดุลในบ้านคุณจะมีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความร่ำรวยมีสุขภาพที่แข็งแรงนี่คือปรัชญาของเขานะครับนี่คือแก่นแท้ของเขาตัวเลขทั้งหลายเหล่านี้นะครับมันมีความหมายด้วยนะคือไม่ได้คิดขึ้นมามั่วๆนะบางทีเราเห็นตัวเลขนี้แล้วเราก็แบบปวดหัวแล้วอาจารย์มันดูเยอะไปหมดจริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่เราเข้าใจอย่างตัวเลข9เนี่ยนะครับก็คือหมายถึงตรงกระดองเต่าก็จะมี9จุดใช่ไหมเต่ามันหันหน้าไปทางทิศใต้ใช่ไหมดังนั้นตัวเลขใต้จึงมีความหมายถึงทิศใต้นะครับดังนั้นถ้ากระดองเต่าเราเนี่ยตัวเลข9หมายถึงทิศใต้ตัวเลขที่ตูดก็หมายถึงทิศอะไรฮะก็ต้องเป็นเหนือจริงไหมฝั่งขวาก็ต้องเป็นตะวันตกจริงไหมฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นตะวันออกอันนี้คือผังหลอซูที่เขาอธิบายมาดังนั้นเลข9จึงเป็นตัวแทนของทิศใต้ เลข1จึงเป็นตัวแทนของทิศเหนือเลข3เป็นตัวแทนของทิศตะวันออกเลข7ก็จะเป็นตัวแทนของทิศตะวันตกและทีนี้ทิศที่มันอยู่เฉียงเฉียงอีก4ทิศที่เหลือใช่ไหมเช่นออกเฉียงใต้ก็จะมีเลข4เป็นตัวแทนตกเฉียงใต้ก็จะมีเลข2เป็นตัวแทนนะครับแล้วก็ตกเฉียงเหนือก็จะมีเลขอะไร6เป็นตัวแทนและสุดท้ายครับออกเฉียงเหนือก็จะมีเลข8เป็นตัวแทนทีนี้คุณรู้แล้วนะว่าไอ้เลขทั้ง8ทิศเนี้ยมันมาจากไหนและเลข5หายไปไหนครับอาจารย์เลข5อยู่ตรงกลางจำได้ใช่ไหมถ้าเราดูจากกระดองเต่ามันก็จะเป็นเลข5อยู่ตรงกลางนั่นแหละ เนี่ยกระดองเต่าเห็นไหมเราเข้าใจแล้วนะว่าทิศแต่ละทิศนะครับก็จะมีเลขกำกับอยู่เพราะฉะนั้นผังนี้มันเป็นผังที่เอาไว้สอนวิชาซำง้วนเหี่ยงคงดาวเก้ายุคมันไม่ได้เอามาแก้อะไรได้เลยมันไม่ได้มาเอามาเป็นยงเป็นยันอะไรแต่ว่าทีนี้เขาก็จะเอามันมาประกอบให้รู้แหละว่าบ้านหลังนี้อาจจะถูกวางฮวงจุ้ยด้วยวิชาดาว9ยุคนั่นเองเรามาไล่ดูกันเอาดูเลขแรกก่อนเลข9จำได้ใช่ไหมมันหมายถึงทิศใต้เราสังเกตกันนิดนึงนะครับทิศใต้เนี่ยเป็นทิศที่เป็นลักษณะยังไงพลังงานเขาเป็นยังไงทิศใต้นะครับทิศแต่ละทิศมีพลังงานต่างกันจริงไหมเราจะเห็นไหมว่าเข็มทิศมันจะหมุนถูกเลยหันเหนือใต้ถูกเสมอแสดงว่าพลังงานบนโลกนี้ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันมีอยู่จริงอันนึงที่ชัดเจนเลยก็คือนี่แหละก็คือทิศดังนั้นเนี่ยนะครับแต่ละทิศเนี่ยพลังงานไม่เหมือนกันเลยนะซึ่งมันถูกระบุเอาไว้อยู่ในไอ้ผังนี้แล้วผังหลอซูนี่แล้วเรามาดูทิศใต้กันลักษณะของทิศใต้เนี่ยเมื่อเรายิ่งลงใต้เรายิ่งรู้สึกร้อนจริงไหมพลังงานของทิศใต้เช่นคุณไปเที่ยวภูเก็ตกับไปเที่ยวรัสเซียภูเก็ตลงใต้จริงไหมร้อนแต่คุณบินไปรัสเซียเป็นไง หนาวดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าทิศใต้เป็นพลังงานธาตุอะไรครับธาตุไฟเห็นไหมคนจีนเมื่อก่อนถ้าหนาวนะครับสุดหลงป่าแล้วหนาวนะเขาสอนเลยให้เดินลงใต้แล้วจะเจอไฟคำว่าเจอไฟในที่นี้นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องลี้ลับก็คือจะเจอบ้านที่มีเตาผิงมีไฟอบอุ่นให้คุณได้ด้วยในทางกลับกันทิศเหนือยิ่งขึ้นเหนือยิ่งหนาวใช่ไหมครับความหนาวเย็นก็เป็นธาตุน้ำคนจีนเมื่อก่อนสอนเลยว่าถ้าคุณหลงป่าสมมติหลงอะไรกันหลงทางเนี่ยหิวน้ำให้เดินขึ้นเหนือจะเจอน้ำเอาจริงๆเขาสอนอย่างนี้จริงๆอันนี้คือเรื่องในอดีตซึ่งมันก็มีโอกาสจะเจอจริงไหมเพราะว่ายิ่งขึ้นที่สูงก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเจอน้ำอะทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมพอพระอาทิตย์ขึ้นเป็นไงต้นไม้เบิกบานผลิบานนะครับผมต้นไม้ชอบเพราะว่าอากาศเพิ่งเย็นๆมีน้ำชื้นมาด้วยใช่ไหมน้ำชื้นจากกลางคืนใช่ไหมพอพระอาทิตย์ขึ้นอบอุ่นพอดีต้นไม้จะเบิกบานมากมันจึงเป็นทิศธาตุไม้และตอนเย็นพระอาทิตย์ตกฐานะทางทิศตะวันตกทิศตะวันตกเป็นไงเพิ่งผ่านร้อนมาสดๆร้อนๆต้นไม้จะไม่ชอบตอนเย็นๆตอนพระอาทิตย์ตกซึ่งต้นไม้เนี่ยไม่ชอบธาตุทองนะดังนั้นทิศตะวันตกจึงเป็นธาตุทองนะครับเราได้แล้วนะสี่ทิศหลักนะเหมือนต้นไม้อะต้นไม้ไปเจอขวานชอบปะล่ะขวานเป็นทองใช่ไหมขวานเป็นโลหะไงทองคือธาตุโลหะมันก็ไม่ชอบมันก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวดังนั้นทิศช่วงเย็นช่วงตะวันตกดินเนี่ยดอกไม้ใบไม้ก็จะหดตัวเก็บตัวเพราะว่าไม่อยากโดนทองตัดนี่คือความหมายในการเปรียบเปรยนะดังนั้นเนี่ยนะครับทิศอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นทิศที่มีความละม้ายใกล้เคียงกันและเช่นออกเฉียงใต้เนี่ยบางครั้งบางช่วงของฤดูพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางนี้เหมือนกันก็เป็นธาตุไม้ตกเฉียงเหนือเหมือนกันบางครั้งบางฤดูเนี่ยพระอาทิตย์ก็ตกทางนี้เหมือนกันก็ยังคงเป็นธาตุทองนะครับส่วนอีก2ทิศที่เหลือจะเป็นธาตุดินนะครับตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นพลังงานสะสมของธาตุดินนั่นเองจะเห็นว่ามันมีทั้ง5ธาตุถูกแฝ งผสมกันอยู่ในผังหลังฟ้าหรือผังหลอซูอันนี้อยู่นั่นเองนะครับผมขอสรุปอย่างนี้เลยเลข9เนี่ยมันจึงเป็นเลขของทิศใต้ไม่พอจึงมีความหมายของธาตุไฟด้วยครับจำให้ขึ้นใจเลยก็ได้ใช้ได้ยันตายเลยมันไม่มีวันเปลี่ยนด้วยครับมัน fix ตายตัวอย่างนี้มาแล้วเลข1ก็จะอยู่ทิศเหนือเป็นธาตุน้ำตรงข้ามกันเลข3จะอยู่ทิศตะวันออกครับเป็นธาตุไม้เลข7จะอยู่ทิศตะวันตกเป็นธาตุทองนี่คือ4ทิศหลักก่อนส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้จำได้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นบางฤดูจำได้ใช่ไหมบางฤดูพระอาทิตย์ขึ้นออกเฉียงใต้นะครับดังนั้นเราก็จะให้เขาเป็นธาตุไม้เป็นธาตุไม้ตรงนี้จะเป็นเลข4ส่วนทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยพระอาทิตย์ตกบางฤดูใช่ไหมดังนั้นเขาก็จะให้เป็นธาตุทองเช่นกันก็เป็นเลข6นะครับส่วนอีก2ทิศที่เหลือออกเฉียงเหนือกับตกเฉียงใต้ก็จะเป็นธาตุดินทั้งคู่เลข2กับเลข8เนี่ยเป็นธาตุดินทั้งคู่โดยเลข2จะอยู่ทิศตกเฉียงใต้และเลข8ก็จะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือคุณรู้ไหมว่าคุณรู้แค่นี้คุณจัดฮวงจุ้ยได้แล้วอันนี้ยังเรียกว่ายังไปไม่ถึงผังบ้านเลยนะอันนี้เราอยู่แค่ basic ของการจัดฮวงจุ้ยแบบดาวเก้ายุคซึ่งคุณรู้ไหมว่าอันนี้ไม่ได้ basic กระจอกงอกง่อยเลยนะไอ้ผังนี้เนี่ยนะใช้กันทั้งโลกและใช้กันเยอะมากเสียด้วยอย่างร้านค้าร้านรวงห้างร้านอเวนิวนะครับโรงแรมโรงพยาบาลแบงก์ธนาคารตึกนะครับโดนัลด์ทรัมป์ตึกทรัมป์ทาวเวอร์เนี่ยจัดฮวงจุ้ยแบบนี้แหละจริงนะครับทั้งโลกนะมันไม่ใช่แค่คนไทยคนจีนนะครับฮวงจุ้ยนี่ยอมรับทั้งโลกแล้วขนาดทรัมป์เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ที่ดูเป็นคนไม่น่าจะสนใจเรื่องพวกนี้นะยังเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเลยแล้วมันจัดยังไงคะอาจารย์จัดง่ายมากเลยครับก็คือในเมื่อเรารู้ว่าใต้เป็นธาตุไฟดังนั้นบ้านทางทิศใต้ของเรามันก็ควรจะเป็นไฟจริงไหมนะครับอันนี้คือ basic ก่อนนะจัดแบบทื่อๆก่อนแล้วกันมันมีการจัดแบบพลิกแพลงเพิ่มด้วยอันนี้เอาแบบทื่อๆแบบไอเดียให้เข้าใจก่อนคุณเอาผังนี้ไปแปะที่บ้านคุณได้เลยแล้วคุณก็วางฮวงจุ้ยตามดีไซน์ได้เลยเช่นตำแหน่งทิศใต้ของบ้านเนี่ยเราก็จัดให้มันเป็นธาตุไฟตำแหน่งทิศเหนือเราจัดให้มันเป็นธาตุน้ำตำแหน่งทิศตะวันออกจัดให้เป็นธาตุไม้ออกเฉียงใต้ก็เป็นธาตุไม้ตำแหน่งทิศตะวันตกกับตกเฉียงเหนือก็จัดให้เป็นธาตุทองนึกออกไหมตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงเหนือก็จัดให้มันเป็นธาตุดินแค่นั้นเองคุณเคยไปบ้านไหนแล้วเห็นเขาทาสีกำแพงแฟนซีบ้าง8ทิศใช่ไหมนะก็คือเขาก็จัดตามนี้แหละซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยสวยมันถูกนะมันจัดได้เพียงแต่มันไม่ค่อยสวยนะมันมีวิธีอื่นเยอะแยะที่เราพลิกแพลงได้ที่เราจัดการได้ดังนั้นนี่ก็คือวิธีการมองฮวงจุ้ยแบบ basic ก่อนซึ่งมันได้ผลมากเลยบางครั้งเนี่ยโรงแรมนะฮะเอาเป็นว่าโรงแรมหลายๆโรงแรมจัดตามนี้คุณลองดูสิถ้าโรงแรมหันหน้าไปทางทิศตะวันตกมักจะมีโลหะอยู่ตรงนั้นเขาจะทำ sculpture ทำรูปปั้นโลหะใหญ่ๆหล่อเหล็กสวยๆประดับประดาอยู่ตรงนั้นสังเกตดูถ้าหันหน้าไปทางทิศใต้ก็มักจะมีต้นไม้แดงๆหรือไม่ก็ห้อยโคมไฟแดงๆถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือมักจะมีน้ำพุน้ำตกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมักจะมีต้นไม้สวยๆเขียวๆใหญ่ๆไม้แกะสลักใหญ่ๆเป็นอย่างนี้ทุกที่คุณลองสังเกตดูดังนั้นถ้าเราจัดตามธาตุแบบนี้นะครับจัดตามวัตถุธาตุแบบนี้นะฮวงจุ้ยก็แข็งแรงพอฮวงจุ้ยแข็งแรงเกิดความสมดุลก็ ส่งเสริมคนให้อยู่ในสถานที่แห่งนั้นในทางกลับกันถ้าคุณจัดฮวงจุ้ยตรงข้ามกับผังนี้นะครับมักจะมีเรื่องถ้าเป็นธุรกิจก็มีโอกาสเจ๊งบงสูงมากยกตัวอย่างเช่นทิศใต้เป็นธาตุไฟใช่ไหมคุณไปตั้งน้ำพุน้ำผุดนะน้ำพุน้ำผุดเนี่ยถ้าเปิดตลอดยังไม่น่ากลัวนะแต่ถ้าเป็นบ่อน้ำนิ่งๆบ่อปลาบ่อบัวระวังเจ๊งทิศเหนืออย่างเงี้ยถ้าตรงนั้นมีไฟแรงๆเนี่ยระวังไม่ค่อยดีอันนี้คือ basic เลยนะซึ่งซินแสที่ใช้วิชาสายนี้นะครับเขาก็จะไปดูนั่นแหละว่าบ้านคุณเนี่ยมันเข้าเกณฑ์เราหรือเปล่าสามารถเอาไปประยุกต์กับโต๊ะทำงานก็ได้พอเรารู้ผังนี้แล้วเรายิ่งมีข้อมูลเพิ่มคุณยิ่งจัดฮวงจุ้ยได้มากเพิ่มยกตัวอย่างเช่นคุณมีความรู้ว่าธาตุไฟมีอะไรบ้างสมมติธาตุไฟคือไฟจริงๆใช่ไหมคุณรู้แล้วธาตุไฟหมายถึงทิศใต้ตอนนี้คุณรู้2อย่างใช่ไหมถ้าคุณรู้เพิ่มอีกว่าไอ้ธาตุไฟมีอะไรอีกเช่นธาตุไฟหมายถึงเลข9อันนี้คุณรู้แล้ว3อย่างใช่ไหมมีอะไรอีกครับที่คุณรู้เกี่ยวกับธาตุไฟได้ถ้าเป็นสีของธาตุไฟมีอะไรบ้างฮะแดงจริงไหมชมพูจริงไหมม่วงๆแดงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าถ้าคุณยิ่งรู้เยอะเนี่ยคุณยิ่งจัดฮวงจุ้ยได้เยอะขึ้นทิศใต้เราอาจจะไม่ต้องมีไฟจริงๆก็ได้แต่เราทำโซนนั้นให้มันเป็นสีแดงๆได้ไหมได้ทิศเหนือล่ะทิศเหนือดาวหนึ่งนะที่คุณรู้ทิศเหนือนี่มีอะไรบ้างครับทิศเหนือเป็นธาตุน้ำคุณรู้แล้วเป็นดาวหนึ่งใช่ไหมคุณรู้แล้วถ้าเป็นสีล่ะก็ต้องเป็นสีธาตุน้ำจริงไหมฟ้าน้ำเงินเทาดำใช่ไหมทิศเหนือแปลว่าความเย็นใช่ไหมถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ทิศเหนือของบ้านคุณทำให้มันเป็นห้องเย็นๆดีไหมดีหรือทำให้มันเป็นห้องเกี่ยวกับน้ำดีไหมเช่นอะไรครับห้องเกี่ยวกับน้ำเช่นอาจจะเป็นห้องเก็บน้ำหอมดีไหมดีมันจะส่งเสริมบ้านคุณมากๆนะบางคนบอกเป็นห้องน้ำได้ไหมห้องน้ำกับทิศเหนือเนี่ยมันเข้ากันอยู่แต่ขอให้สะอาดนะถ้าห้องน้ำสกปรกก็จะกลายเป็นน้ำที่สกปรกจริงไหมเป็นสระว่ายน้ำดีไหมดีเป็นแท้งน้ำดีไหมดีถ้าเป็นร้านกาแฟทิศเหนืออาจจะเหมาะที่จะตั้งเครื่องชงกาแฟจริงไหมถ้าเป็นร้านอาหารทิศเหนือธาตุน้ำอาจจะเหมาะที่จะตั้งตู้เย็นจริงไหมตู้เย็นเป็นธาตุน้ำจริงไหมมันเย็นๆเหมือนกันนะผมบอกมันเกี่ยวกับความเย็นดังนั้นนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ผังนี้เนี่ยมันเอาไปจัดฮวงจุ้ยได้รู้แค่นี้ก็คือเข้าใจแล้วว่าแต่ละทิศต้องการอะไรดังนั้น step ถัดไปที่คุณควรจะรู้ก็คือและไอ้แต่ละธาตุเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ละธาตุเนี่ยมันต้องเป็นยังไงมันเกลียดธาตุไหนมันชอบธาตุไหนเข้าใจยังนะอย่างเช่นธาตุไฟมันเกลียดน้ำจริงไหมเราก็ไม่ควรตั้งน้ำที่ทิศธาตุไฟที่ธาตุไฟคือทิศใต้นั่นเองนี่คือไอเดียถ้ามันเป็นของที่ธาตุไฟชอบก็จะรุ่งเรืองถ้ามันเป็นของที่ธาตุไฟไม่ชอบไฟก็จะไม่มีกำลังจริงไหมพอไฟไม่มีกำลังก็จะตกต่ำอันนี้คือสิ่งที่คุณเห็นว่าธาตุไฟมันมีความหมายอะไรบ้างทีนี้เรามาลองพูดถึงความหมายในเชิง abstract กันบ้างในเชิงที่เป็นปรัชญากันบ้างธาตุไฟเนี่ยมีความหมายถึงอะไรบ้างนอกเหนือจากไฟจากสีแดงจากทิศใต้จากเลข9นะครับธาตุไฟมีความหมายถึงอะไรครับพลังงานจริงไหมความอบอุ่นจริงไหมดังนั้นถ้าบ้านไหนเนี่ยธาตุไฟไม่แข็งแรงเนี่ยยกตัวอย่างเช่นทิศใต้มีบ่อน้ำอย่างเงี้ยทิศใต้มีบ่อน้ำไฟก็ไม่แข็งแรงจริงไหมบ้านนี้ก็จะขาดเรื่องของอะไรฮะพลังงานด้วยคนในบ้านจะไม่ค่อยมีพลังงานไม่ active ธาตุไฟหมายถึงความอบอุ่นก็ได้ถ้าทิศใต้คุณธาตุไฟไม่ดีบ้านนี้ก็ขาดความอบอุ่นทิศใต้หมายถึงความรักก็ได้นะความรักมันจะเกี่ยวกับไฟใช่ไหมเวลาที่คุณรักใครลองย้อนกลับไปนึกสมัยถึงหนุ่มๆสาวๆกันที่เราชอบใครปิ๊งใครไปมันจะอบอุ่นมันจะร้อนมันจะมีความ active เนี่ยแหละก็คือธาตุไฟก็แปลว่าความรักแปลว่าความสัมพันธ์ก็ได้ธาตุไฟ ยังหมายถึงชื่อเสียงก็ได้ไฟไงไฟคืออะไรความชัดเจนความโดดเด่นหมายถึงเกียรติยศก็ได้หมายถึงภาพลักษณ์ก็ได้นะดังนั้นบ้านใครที่ธาตุไฟมันเสียคุณมักจะโดนฟ้องร้องมีคดีความโดนด่าเสียหายหายโดนคนติฉินนินทาโดนคนโกหกใส่ความเห็นไหมดังนั้นความหมายของธาตุไฟมันมีความหมายอีกเป็นร้อยๆความหมายที่เราต้องเข้าใจถ้าธาตุไฟไม่มีกำลังคุณก็จะเจอเรื่องราวเรื่องร้ายเหล่านี้ในทางกลับกันถ้าธาตุไฟมีกำลังเรื่องดีเรื่องร้ายเหล่านี้ก็จะไม่มีกลายเป็นดีเช่นธาตุไฟมีกำลังก็บ้านนี้มีความอบอุ่นคนในบ้านแข็งแรงความรักดีสดใสสดชื่นดังนั้นใครที่ห่อเหี่ยวอยู่ไม่ค่อยมีแรงเลยค่ะอาจารย์ความรักก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยทิศใต้มีโอกาสเสื่อมสูงมากมีโอกาสที่พลังงานธาตุไฟไม่แข็งแรงนี่คือความหมายของทิศความหมายของธาตุนะดังนั้นนี่คือวิธีการของเรานะครับและเราจะต้องจัดการให้บ้านของเราเนี่ยทั้ง8ทิศเนี้ยธาตุทั้งหลายต้องมีกำลังถ้าธาตุทั้งหลายอ่อนแอธาตุใดธาตุหนึ่งอ่อนแอคุณจะมีปัญหานะครับอันนี้ผมไปแค่ไฟเองนะยังมีดินทองน้ำไม้อีกและจริงๆความหมายยังเยอะกว่านี้อีกมันทายสุขภาพได้ด้วยนะนี่ผมเกริ่นให้หน่อยธาตุไฟเนี่ยถ้าพูดถึงสุขภาพนะครับจะหมายถึงอะไรบ้างนะครับธาตุไฟแน่นอนอันแรกคือหัวใจใช่ไหมหัวใจมีพลังงานมีความสูบฉีดทั้งหลายอันที่2คือความดันจริงไหมเกี่ยวกับความร้อนอันที่3คือระบบความร้อนของร่างกายนะครับอันที่4ดวงตาครับเกี่ยวกับแสงจริงไหมไฟคือแสงจริงไหมไฟเป็นธาตุเดียวเลยนี่เราพูดถึง5ธาตุมีน้ำไม้ไฟดินทองเนี่ยสังเกตดีๆธาตุไฟเป็นธาตุเดียวที่มีพลังงานแสงปล่อยออกมาทั้ง5ธาตุของจีนไม่ซ้ำกันเลยนะไม่มีความซ้ำกันเลยก็เกี่ยวกับดวงตาได้ เกี่ยวกับสายตาก็ได้ดังนั้นใครก็ตามที่ธาตุไฟไม่ค่อยมีกำลังเนี่ยปัญหาสายตาจะเจอเยอะหัวใจเจอเยอะก็จะมีเนี่ยสายตาหัวใจความดันเกี่ยวกับเรื่องสโตรกเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนั่นแปลว่าถ้าทิศใต้มันเสื่อมบ้านคุณมันเสียมันก็จะมีปัญหาคำว่าเสียเนี่ยอาจจะเช่นมีน้ำหรือมีธาตุอะไรก็ตามที่ไปทำร้ายธาตุไฟทำให้เขาอ่อนกำลังเนี่ยถึงจะเจอหรือปัจจัยอื่นๆก็ได้นะเช่นบ้านของคุณมันแหว่งทิศใต้พอดีบ้านทรงตัว L อะและไอ้จุดที่มันหายไปเป็นทิศใต้พอดีแบบนี้ก็มักจะป่วยด้วยโรคพวกนี้แหละลองสังเกตดูนี่คือไอเดียของหลักการใช้วิชานี้ครับเป็นผังหล่อซูแล้วมันยังเอาไปทายบุคคลได้ด้วยมันยังเอาไปทายได้ด้วยว่าจะเกิดขึ้นปีไหนเดือนไหนทายได้เลยขนาดนี้เลยนะครับเลขเหล่านี้มีดีมีร้ายด้วยนะครับแต่เลขมีความหมายว่าอะไรนะครับมาเลข1ก่อนเมื่อกี้เลข9เรารู้ไปแล้วว่าเลข9มีความหมายถึงเรื่องอะไรครับชื่อเสียงเกียรติยศพลังงานความรักเราจะแก้ปัญหาความรักต้องไปดูทิศใต้เนี่ยเดาได้เบสิกก่อนเลยมาดูเลข1กันบ้างเลข1เนี่ยมีความหมายว่าอะไรไอเดียนะจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ใครที่ดาวหนึ่งแข็งแรงนะครับสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนะครับดังนั้นดาวหนึ่งคนจีนจึงถือว่าเป็นดาวแห่งการเงินเงินสดแล้วลักษณะของน้ำนะน้ำเป็นธาตุที่ไม่นิ่งใช่ไหมเหมือนเงินไหมเงินเป็นของที่ไม่นิ่งใช่ไหมนี่มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเลยอาจารย์ <laughs> แล้วมันเข้ามาแล้วมันก็ออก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 แล้วก็เข้ามาแล้วมันก็ออกออกออกนะครับดังนั้นดาวหนึ่งธาตุน้ำเขาจึงให้ค่าเท่ากันกับเงินเพราะฉะนั้นดาวหนึ่งจึงหมายถึงเงินดังนั้นทิศเหนือของบ้านเนี่ยเป็นทิศที่ห้ามละเลยครับเพราะหมายถึงเงินมาดูเลข2กันบ้างหมายถึงสุขภาพครับจำไว้เลยดาว3ล่ะหมายถึงการแข่งขันดาว4หมายถึงเสน่ห์ปัญญาดาว5เป็นดาววิบัติดาวโชคร้ายดาวเสื่อมดาว6เป็นดาวแห่งความรุ่งเรืองดาวแห่งอำนาจดาว7เป็นดาวแห่งการค้าขายดาวแห่งการเจรจา ดาวแห่งการแข่งแย่งแย่งชิงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทางร้ายนะดาว 7 ดาว 8 จะเป็นดาวโชคลาภและดาว 9 ก็พูดไปแล้วนั่นเองนะครับนี่คือ basic ก่อนพื้นฐานนะครับดังนั้นแต่ละทิศก็จะมีพลังงานที่สอดคล้องกันตามนี้นั่นเองนะครับสอดคล้องกันตามนี้นั่นเองนะครับ